สวัสดีครับ ผมผู้บริหารการศึกษาโรงเรียนวัดด่าน ซึ่งวันนี้จะได้มาพูดถึงเรื่องการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า ปัจจุบันโรงเรียนวัดด่านได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสี่ คน ใช้รูปแบบการเรียนการสอน On Air On Hand และ On Demand ในผลงานที่ว่า WDAA Wat Dan Anywhere Anytime สำหรับสื่อการเรียนการสอนนั้นจะใช้ในรูปแบบของบทเรียนสำเร็จรูป โปรแกรมการเรียน ชุดการสอน ใบงาน โดยครูแต่ละกลุ่มสาระจะเป็นผู้ออกแบบ สื่อการเรียนรู้และวัดผลประเมินผล เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้มากขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Yuttachai Silalang เป็นตัวแทนฝ่ายบริหารงานวิชาการโรงเรียนวัดด่าน ที่จะมาอธิบาย WDAA model นะครับ W ย่อมาจากวัด D ย่อมาจากด่าน ซึ่งคือชื่อโรงเรียนของเรานั่นเองนะครับ A Anywhere และ A ตัวสุดท้ายคือ Anytime นะครับ ครับสำหรับ WDAA model วัดด่าน Anywhere Anytime ของเรานะครับ เกิดจากการถอดบทเรียนจากการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ก่อให้เกิดปัญหาที่ทำให้นักเรียนคณะครูและผู้ปกครองไม่สามารถเข้ามาจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความบริบทของโรงเรียนนั้นผู้ปกครองเป็นกลุ่มที่หาเช้ากินค่ำไม่สามารถให้เวลาช่วงเวลากลางวันหรือช่วงเวลาราชการเนี่ยในการที่ตอบสนองเด็กได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางโรงเรียนจึงหาวิธีอย่างไรที่จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ก็เกิดโมเดลนี้ขึ้นมา ซึ่งเด็กสามารถเลือกเรียนได้ทั้ง on hand on demand หรือ ดี แอล ที วี ได้นะครับ เด็กสามารถเลือกเรียนได้ทุกช่วงเวลาที่ว่าง เรียนตอนเช้าตอนกลางวัน โดยปรึกษาประสานงานกับคณะครูประจำชั้น ครูประจำวิชา เพื่อเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะครับ โดยสังเกตจากรูปภาพได้นะครับ จากรูปภาพนี้เด็กนำแบบฝึกหัดของเรา บทเรียนของเรา วิธีการเรียนรู้ของเราอย่าง YouTube Facebook นะครับ สามารถเด็กเรียนรู้ที่เราเกิดการเรียนรู้ เมื่อเด็กเกิดปัญหา เด็กก็สอบถามมาทางครูประจำชั้น และครูประจำชั้นก็ feedback กลับไป แล้วเราก็พัฒนา ต่อเนื่องต่อเนื่องไปครับ จนเกิดการเรียนรู้ขึ้นมา ขอบคุณครับ